หน่วยที่ 4 บุคลิกภาพและมารยาทงานบริการ
บุคลิกภาพและมารยาทที่ดีในงานโรงแรม ความหมายของบุคลิกภาพและมารยาทในงานบริการ บุคลิกภาพ personality ภาพลักษณ์โดยรวมของบุคคล ทั้งรูปร่าง ท่าทาง การแต่งกาย น้ำเสียง และพฤติกรรมที่สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ มารยาท etiquette กฎเกณฑ์ทางสังคม พฤติกรรมที่เหมาะสมและสุภาพที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าและเพื่อนร่วมงาน
องค์ประกอบของบุคลิกภาพที่ดีในงานโรงแรม การแต่งกาย grooming and uniform สวมใส่ชุดยูนิฟอร์มที่สะอาด เรียบร้อย และถูกต้องตามกฎของโรงแรม รองเท้าเป็นทางการ สะอาด ไม่สึกหรอ ผมเกล้าหรือจัดทรงให้เรียบร้อย ไม่รุงรัง สุขอนามัยร่างกาย กลิ่นกายสดชื่น เล็บตัดสั้นสะอาด
การแสดงออก Appearance and expression ยิ้มแย้มแจ่มใส Service with a smile สบตาอย่างสุภาพไม่ก้าวร้าว ท่าทางสง่างาม ไม่ห่อตัว ไม่นั่งหรือยืนหลังค่อม น้ำเสียงและการสื่อสาร Tone and communication ใช้น้ำเสียงสุภาพ นุ่มนวล พูดชัดเจน ไม่เร็วหรือช้าเกินไป ใช้คำพูดเชิงบวก เช่น ยินดีครับ ค่ะ ได้เลยค่ะ ครับ
มารยาทที่ดีในการบริการ Hospitality Etiquette การต้อนรับ Greeting ทักทายลูกค้าทุกครั้งด้วยรอยยิ้ม ใช้คำสุภาพ เช่น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับครับ ยืนขึ้นเมื่อมีลูกค้าเข้ามาพูดคุย การสื่อสาร Communication Etiquette ฟังลูกค้าอย่างตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะ หากไม่เข้าใจ ควรถามซ้ำด้วยความสุภาพ หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่หยาบคายหรือประชดประชัน
การให้ความช่วยเหลือ Assistance เสนอตัวช่วยเหลือ เช่น ยกกระเป๋า แนะนำเส้นทาง ตอบคำถามของแขกอย่างเต็มใจแม้เป็นเรื่องเล็กน้อย หากไม่ทราบคำตอบ ควรบอกว่าจะตรวจสอบให้ ไม่ควรตอบแบบไม่แน่ใจ การแก้ไขปัญหา Problem solving รักษาความสุภาพแม้ลูกค้าไม่พอใจ ขอโทษอย่างจริงใจหากเกิดข้อผิดพลาด แสดงความตั้งใจจะแก้ไขทันที
ตัวอย่างมารยาทที่ควรปฏิบัติ ยืนตรง หลังตรง มือวางอย่างเป็นระเบียบ ไม่กอดอก ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างทำงาน ไม่พูดคุยเล่นหรือหัวเราะเสียงดังขณะมีแขกอยู่ เคาะประตูก่อนเข้าห้องพักแขกทุกครั้ง เช่น แม่บ้าน ส่งของให้แขกด้วยสองมือ เพื่อแสดงความเคารพ
ประโยชน์ของบุคลิกภาพและมารยาทที่ดีในงานโรงแรม สร้างความเชื่อมั่นและความประทับใจให้กับแขก เพิ่มคุณค่าและภาพลักษณ์ของโรงแรมให้ดูเป็นมืออาชีพ สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นมิตร ทำให้แขกรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ส่งเสริมความร่วมมือในทีมงาน เพราะพนักงานปฏิบัติต่อกันด้วยความสุภาพ ช่วยแก้ไขปัญหาหรือสถานการณ์ตึงเครียดได้ง่ายขึ้น
ตัวอย่างการฝึกบุคลิกภาพและมารยาทสำหรับพนักงานโรงแรม ฝึกยืน เดิน นั่งอย่างสง่างาม ฝึกการยิ้ม การสบตา และการทักทายแขก ฝึกการใช้คำพูดสุภาพ ทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ฝึกสถานการณ์จำลอง เช่น แขกโกรธ แขกถามเส้นทาง แขกต้องการความช่วยเหลือ ตรวจสอบการแต่งกายก่อนเริ่มงานทุกวัน
ความสำคัญของการแต่งกายและมารยาทในงานโรงแรม สร้างความน่าเชื่อถือ แขกจะประเมินความเป็นมืออาชีพจากภาพลักษณ์ภายนอก เสริมภาพลักษณ์องค์กร ยูนิฟอร์มสะอาด เรียบร้อย เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์โรงแรม ช่วยในการทำงาน การแต่งกายที่ถูกต้องทำให้เคลื่อนไหวสะดวกและเหมาะสมกับหน้าที่ สร้างความมั่นใจ บุคลิกภาพที่ดี ช่วยให้พนักงานสื่อสารและบริการอย่างมั่นใจ เป็นสัญลักษณ์ของการบริการระดับมืออาชีพ
หลักการแต่งกายในงานโรงแรม ยูนิฟอร์ม ต้องสะอาด เรียบร้อย รีดเรียบ ไม่มีรอยยับ ขนาดพอดีตัว ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป สวมใส่ครบถ้วนตามตำแหน่ง เช่น เนคไท ผ้าพันคอ หมวก ถ้ามี รองเท้ากับถุงเท้า รองเท้าหนังสีดำ หรือสีสุภาพ สะอาดและขัดเงา ไม่ควรใส่รองเท้าผ้าใบ ยกเว้นงานที่อนุญาต ถุงเท้าสีสุภาพ เช่น ดำ น้ำเงิน หรือสีเดียวกับกางเกง ทรงผมและความสะอาดร่างกาย Hair and Hygiene ผู้ชายตัดผมสั้น เรียบร้อย ไม่ยาวปกคิ้วหรือหู ผู้หญิงเก็บผมให้เรียบร้อย หากยาวควรรวบหรือเกล้า ไม่มีรังแค กลิ่นกาย และกลิ่นบุหรี่ เล็บสั้น สะอาด ไม่ทาสีฉูดฉาด เครื่องประดับ สวมใส่เท่าที่จำเป็น เช่น นาฬิกาข้อมือเล็กๆ หลีกเลี่ยงเครื่องประดับใหญ่หรือระย้า ผู้หญิงควรใส่ต่างหูเล็กๆ ที่สุภาพ ผู้ชายไม่ควรใส่ต่างหู
การแต่งหน้า สำหรับผู้หญิงควรแต่งหน้าอ่อนๆ สุภาพ เช่น โทนธรรมชาติ ไม่ควรแต่งเข้มจนดูเด่นเกินไป ลิปสติกสีสุภาพ เช่น ชมพูอ่อนหรือสีนูด ตัวอย่างสถานการณ์มารยาทในการบริการ สถานการณ์ที่ 1 แขกมาถึงโรงแรม พนักงาน Good afternoon. Welcome to our hotel. May I help you with your luggage? สวัสดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรา ให้ผม ดิฉัน ช่วยยกกระเป๋าไหมคะ ครับ สถานการณ์ที่ 2 แขกต้องการสอบถามข้อมูล แขก Where is the restaurant? ห้องอาหารอยู่ที่ไหนคะหรือครับ พนักงาน The restaurant is on the second floor. This way, please. ห้องอาหารอยู่ชั้น 2 ทางนี้ค่ะ ครับ เชิญทางนี้เลย
แขกเกิดความประทับใจและอยากกลับมาใช้บริการ เพิ่มมาตรฐานและคุณภาพของโรงแรม ช่วยสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือให้แก่องค์กร สร้างความภาคภูมิใจและความมั่นใจให้แก่พนักงาน
แล้วเจอกันหน่วยที่ 5